มะเร็งที่น้องชายถ้ารักษาโดยการตัดทั้งดุ้นไปแล้ว คนคนนั้นจะฉี่ได้ยังไงเคยสงสัยกันไหมครับ ตัวมะเร็งน้องชายเนี่ยเป็นโรคที่พบได้น้อยมากๆนะครับ อาจจะ1ในแสนคนเลย อาจจะเจอเป็นแผลเรื้อรังนะครับ หรือเป็นก้อนขึ้นมาบริเวณน้องชายเรา การรักษาเนี่ยมันคือการตัดนะครับ ถ้าก้อนมันไม่ใหญ่มากเนี่ยเราก็จะทำการตัดแค่บางส่วนนะครับ ก็ยังพอมีแท่งอะไรให้เหลือบ้าง ยังพอยืนฉี่ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าก้อนมันใหญ่มากๆนะครับจำเป็นจะต้องตัดทั้งดุ้นเลยนะครับ แล้วเย็บปิดไปเลย ปัญหาก็คือว่าการปัสสาวะเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ทางแก้ก็คือหมอจะต้องผ่าเปิดรูปัสสาวะใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เราเปิดมาเนี่ยก็คือรูบริเวณฝีเย็บนะครับ หรือข้างใต้ถุงอัณฑะนั่นเอง ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ถ้ารูอยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ย เวลาจะฉี่นะครับ ก็จะไม่สามารถยืนฉี่ได้แล้วนะครับ จะเป็นการนั่งฉี่แทนนะครับ และอาจจะต้องคอยยกถุงอัณฑะหรือยกไข่หลบด้วย ไม่งั้นมันอาจจะเลอะได้ เพราะงั้นถ้าใครไม่อยากเป็นโรคเนี้ยก็รีบขลิบหนังหุ้มปลายแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะเขาเชื่อว่ามันอาจจะช่วยป้องกันมะเร็งในองคชาตได้ด้วย